สวัสดีครับพบกับ Podcast Philosophy เป็น Channel หรือว่าช่องทางในการถกเถียงและให้ความรู้สาระประโยชน์เกี่ยวกับ ปรัชญานะครับซึ่ง วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับก็เดี๋ยวขอเชิญ แขกรับเชิญได้แนะนำตัวนะครับ
ผมพระมหาโกมลครับ
ทางหลวงพี่พระมหากมลนะครับสุภจิตโตประเรียนธรรม9ประโยคนะครับวันนี้ได้ ให้เกียรติมาร่วมรายการพอดแคสต์ของเราโดยประเด็นในวันนี้ที่เราจะถกเถียงกันก็คือประเด็นเรื่องของ free will นะครับซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คือเจตจำนงเสรีนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่เรานักปรัชญาเวลามาเรียนในสาขาปรัชญาโดยเฉพาะฝ่ายเมตาฟิสิกส์หรืออภิปรัชญาเนี่ยก็จะต้องเจอ แน่นอนนะครับคำถามแรกที่อยากจะ มาดีเบตหรือ แสดงความเห็นกันนะครับก็คือเจตจำนงเสรีนะครับเป็นเพียง ภาพลวงตาหรือไม่
ครับคำถามนี้ก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะลึกซึ้งนะครับ ว่าแนวคิดเรื่องเจตจำนงเสรี free will เนี่ยถือว่าเป็นแนวคิดเชิงอภิปรัชญานะครับ ที่บอกว่าเป็นภาพลวงตาเนี่ยได้รับการอภิปรายอย่างกว้างขวางเลยในหลากหลายสาขาวิชานะครับโดยเฉพาะในปรัชญาและวิทยาศาสตร์ประสาทหรือว่า neuroscience นะครับแนวคิดนี้ชี้เห็นว่ามนุษย์เนี่ย สามารถ ตัดสินใจได้อย่างอิสระ แต่จริงๆแล้วการตัดสินใจของเราอาจเป็นผลมาจากปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในที่ซับซ้อน ซึ่ง อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราโดยตรงเนี่ยตอนนี้เราฟังดูอาจจะยังงงครับว่าเอ้ยทำไมมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราล่ะ หลักฐานและมุมมองจากวิทยาศาสตร์นะครับ ประสาทหรือว่า neuroscience เนี่ยมีการทดลองในปี 1983เป็นปีเกิดผมพอดีเลยนะครับโดยเบนจามิน ลิเบตนะครับ แล้วว่างานวิจัยของนักประสาทวิทยาคนอื่นๆเช่น จอห์น ดีแลนนะครับพบว่ากิจกรรมสมองที่เรียกว่า readiness potential นะครับสามารถตรวจสอบได้ก่อนว่าเราเนี่ย จะรู้สึกว่าตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง ก่อนที่ทำตัดสินใจความบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มีการทำงานของสมองล่วงหน้าก่อนครับและเราเพียงแค่รู้สึกถึงความตั้งใจนั้นในภายหลัง พูดง่ายๆว่า เฮ้ย ก่อนที่เราจะยกมือขึ้นเนี่ยสมองทำงานก่อนครับ
อืม
นักวิทยาศาสตร์บางคนนะครับเช่นแซมแฮร์ริสหรือเดเนียลเวกเนอร์ก็ยังเสนอว่าเจตจำนงเสรีเป็นเพียงภาพลวงตาครับ เพราะความรู้สึกถึงการควบคุมและการตัดสินใจเป็นเพียงผลลัพธ์ของกระบวนการสมองที่ซับซ้อน การตัดสินใจทุกอย่างของเราเนี่ยถูกกำหนดไว้โดยพันธุกรรม ประสบการณ์ในอดีตและกระบวนการเคมีในสมองเท่านั้นเองนะครับ
อืมนั่นก็คือพิสูจน์คร่าวๆและมีหลักฐานรับรองว่าน่าจะเป็น ภาพลวงตา ที่
ครับ
เกิดจากปัจจัยภายนอก
เพราะว่ามนุษย์เราคิดว่าเราตัดสินใจได้ทันทีครับแต่ว่าทางวิทยาศาสตร์กลับค้นพบว่า เอ๊ะ มันมีกระบวนการ ทางสมองเกิดขึ้นก่อนครับ ก่อนที่เราจะ ทำกริยาบางอย่างอันนี้มันมีเดี๋ยวมันมีงานวิจัยให้ดูเพิ่ม
อืม
ในหัวข้อนี้ขอบอก เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ แนวคิดจากปรัชญาเนี่ยในปรัชญาแนวคิดนี้สอดคล้องกับมุมมองของ determinism ครับซึ่งเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลรวมถึงการกระทำของมนุษย์เนี่ย ล้วนถูกกำหนดไว้ตามกฎทางกายภาพและชีววิทยา ในมุมมองนี้การที่เรา รู้สึกว่ามีเจตจำนงเสรีนั้นเกิดจากการที่เราไม่สามารถเข้าถึงการรับรู้กระบวนการเชิงสาเหตุที่ซับซ้อนในสมองของเราได้นะครับ ฟังแค่นี้ก็เริ่มงงเลยใช่ไหมครับ
อืม
คราวนี้เรามาดูมุมมองทางจิตวิทยานะครับในทางจิตวิทยาเนี่ยความรู้สึกว่าเราควบคุมตัวเองได้นะครับ sense of agency เนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญมนุษย์รู้สึกว่ามีเจตจำนงเสรีเพราะว่ามันช่วยในการสร้างความรับผิดชอบต่อการกระทำครับไม่ใช่ว่าทำอะไรลอยๆนะ และเป็นนกลไกที่ช่วยให้การทำงานทางจิตของมนุษย์เนี่ยมีความหมาย เพราะงั้นจิตก็ไม่มีความหมายครับเพราะว่าถ้าเราทำทุกอย่างไปตามโปรแกรมที่มันรันนะ
อืม
หลายคนก็จึงเชื่อว่าแม้เจตจำนงเสรีจะเป็นเพียงภาพลวงตาแต่ก็เป็นภาพลวงตาที่มีประโยชน์ และจำเป็นต่อการดำเนินชีวิต นะครับเพราะว่าเอาถ้าเกิดว่าไม่มีเจตจำนงเสรีมันก็ ความหมายของชีวิตมันคืออะไรมันก็ยิ่ง เหมือนว่าเรามีชีวิต ไปเรื่อยๆแค่นั้นเองครับ
อืม
แล้วก็มีข้อโต้แย้งนะในเชิงประสบการณ์และศาสนาครับอันนี้มีข้อโต้แย้งเหมือนกันนะครับในเรื่องที่บอกว่าเป็นเพียงภาพลวงตาเนี่ย หลายคนเนี่ยยังยืนยันว่าเรามีเจตจำนงเสรีอย่างแท้จริง เพราะสามารถเลือกได้อย่างอิสระครับจากสถานการณ์ต่างๆ พวกเขามองว่าการที่เรามีความรู้สึกเช่นนี้เนี่ยน่าจะบ่งบอกถึงการมีอยู่ ของเจตจำนงเสรี อีกทั้งในศาสนาหลายศาสนาเช่นคริสต์อิสลามและพุทธศาสนาเองก็ตามเนี่ยก็เน้นย้ำถึงการมีเจตจำนงเสรีในการเลือกทำความดีความชั่วและการสร้างบุญกรรมของตนเองนะครับ
อืม
แล้วเจตจำนงเสรีเป็นเพียงภาพลวงตาหรือไม่เนี่ยข้อสรุปเรื่องนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันนะ นักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญาบางส่วนเนี่ยสนับสนุนว่าเจตจำนงเสรีเป็นเพียงภาพลวงตาเพราะทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยอาจถูกกำหนดไว้แล้วจากเงื่อนไขทางชีววิทยาเองก็ตามและประสบการณ์ชีวิตเองก็ตามนะครับ เหมือนกับว่าช่วงเวลานี้เราก็สามารถทำอันนี้ได้พอโตขึ้นมาหน่อยความรู้สึกมันอาจจะเปลี่ยนไปอาจจะอยากทำงานอยากไปมีครอบครัวอย่างนี้นะครับมันเหมือนถูกกำหนด จากชีววิทยาบางอย่างนะครับและประสบการณ์ชีวิตที่เห็นคนเขาทำกันนะฮะและขณะที่อีกส่วนหนึ่งยังคงเชื่อในแนวคิดว่ามีเจตจำนงเสรีนะครับเพราะมันช่วยสร้างความรับผิดชอบและรู้สึกเป็นเจ้าของการกระทำ และการเลือกที่จะใช้ชีวิตนะครับ คำถามเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในหัวข้อของเจตจำนงเสรีที่ยังคงเป็นที่ถกเถียงในหลายแวดวงทั้งปรัชญาศาสนา วิทยาศาสตร์และจิตวิทยา การค้นพบนี้มาจากการทดลองที่สำคัญหลายชิ้น โดยเฉพาะการทดลองของเบนจามิน ลิเบตนะครับในปี 1983 ซึ่งมีอิทธิพลมากต่อแนวคิดเรื่องเจตจำนงเสรี โดยการทดลองนี้ลิเบตได้ใช้เครื่องมือที่วัดกิจกรรมไฟฟ้าในสมองนะครับ เพื่อตรวจสอบว่าเมื่อใดที่สมองของผู้เข้าร่วมทดลองเนี่ย เริ่มตัดสินใจจะทำการเคลื่อนไหวนะครับ ขั้นตอนก็มีตั้งแต่ว่า ให้ผู้เข้าร่วมทดลองเนี่ยนั่งดูนาฬิกานะครับและขยับนิ้วของตัวเองนะตามใจนะครับนึกภาพตามนะครับ โดยบอกว่าพวกเขาจะ จดจำวินาทีที่รู้ตัวว่าตัวเองต้องการจะขยับนิ้วนั้นนะฮะจากนั้นเขาจะบันทึกเวลาที่พวกเขารู้สึกอยากขยับนิ้ว และตรวจสอบกิจกรรมไฟฟ้าในสมองก่อนที่พวกเขาจะรู้สึกตัวนะครับ ลิเบตพบว่าสมองแสดงความพร้อม readiness potential ประมาณ 300-500 มิลลิวินาทีนะครับก่อนที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยจะรู้สึกว่าตนเองต้องการขยับนิ้ว หมายความว่ายังไงครับหมายความว่ากิจกรรมสมองเริ่มขึ้นล่วงหน้าก่อนจะรับรู้ถึงเจตจำนงของผู้ทดลองเอง
อืม
ฮะ การตีความและว่าผลกระทบเนี่ย การทดลองนี้ก็ตีความว่าเจตจำนงเสรีอาจเป็นเพียงภาพลวงตาเพราะสมองดูเหมือนจะตัดสินใจล่วงหน้าโดยไม่ต้องผ่านการรับรู้ของเราเลย แต่ก็ยังมีการโต้แย้งว่าเจตจำนงเสรีอาจเข้ามาแทรกแซงในขั้นตอนท้ายๆหรือเปล่านะของกระบวนการตัดสินใจเช่นการรับรู้ถึงการกระทำของตัวเองหรือการยับยั้งการกระทำนั้นหลังจากที่สมองเริ่มดำเนินการแล้ว เช่นถ้าเราต้องการยกมือขึ้นเนี่ย ก็อาจเปลี่ยนใจได้
อืม
เอาถ้ามันเกิดก่อนเนี่ยอยากยกมือเอ๊ะก็เปลี่ยนใจได้หรือเปล่าเจตจำนงเสรีอาจจะมีผลก็ได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็ มีการวิจัยเพิ่มเติมในสาขาประสาทวิทยาอีกนะครับอันนั้นเป็นการวิจัยในปี 1983 นะครับอันนี้เป็นการวิจัยในปี 2008 นะครับซึ่งก็ ประมาณ 16 ปีนะครับ ย้อนกลับไปก็ไม่นานนะการวิจัยต่อๆมาเนี่ยได้ใช้เทคโนโลยีการถ่ายภาพสมองที่ทันสมัยเรียก fMRI นะครับชื่อย่อ พบว่าผลลัพธ์ก็คล้ายคลึงกันนะ โดยพบว่ากิจกรรมในสมองอาจเกิดขึ้นล่วงหน้าก่อนที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยจะรู้สึกถึงการตัดสินใจในหลายวินาทีนะครับ ก็พบว่ามีความเปลี่ยนแปลงของกิจกรรมสมองในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องการตัดสินใจถึง7วินาที พอยิ่งดูละเอียดว่าเอ้ยเกิดก่อนล่วงหน้าตั้ง7วินะฮะ ก่อนที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยจะรู้สึกว่าตนเองต้องการจะทำการตัดสินใจ การวิจัยเหล่านี้ก็ยังคงท้าทายแนวคิดของเจตจำนงเสรีแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าอาจมีหลายกระบวนการในสมองที่ควบคุมการตัดสินใจก่อนที่เราจะรู้ตัวนะครับ หลวงพี่ มีความเห็นว่ายังไงครับ
ครับโอ้โหจากหลักฐานที่ยกมาทั้งหลายด้านเลยนะครับผมเห็นว่า neuroscience หรือว่าระบบ การศึกษาสมัยใหม่นะครับทางประสาทวิทยาหรือวิจัยเข้าไปแม้กระทั่งสมองเนี่ย โอ้ทำให้เราเห็นมากขึ้นนะครับว่าเจตจำนงเสรีน่าจะคอยไปในทางของ ความที่เป็นภาพลวงตานะครับ
อืม
ซึ่งแน่นอนประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่มีเหตุผลทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งสองฝ่าย ทีนี้ อยากจะถามต่อไปนะครับว่าในกรณีถ้าเกิดว่า
ครับ
free will นั้นนะครับไม่มีอยู่จริงในทางตรงกันข้ามเนี่ยครับ มนุษย์เนี่ยควรจะ ถูกตำหนิหรือ อาจจะให้รางวัล กับการกระทำของตนมันมีผล กระทบกันยังไงบ้างครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีนะครับที่บอกว่าทำไมมนุษย์ไม่มีเจตจำนงเสรีล่ะเอาแล้วการ แนวคิดเรื่องการให้รางวัลและการลงโทษต่อการกระทำน่ะ ก็ถูกท้าทายอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าการกระทำของเราทั้งหมดเป็นผลจากปัจจัยภายนอกนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับจิตใจ เช่นพันธุกรรมสิ่งแวดล้อมและกระบวนการในสมองที่นอกเหนือจากการควบคุม โดยเจตจำนงอย่างแท้จริงนะครับ ต่อไปนี้ก็คือมุมมองที่แตกต่างกันในประเด็นนี้นะ เอามุมมองเชิงปรัชญาก่อนนะครับหรือว่า determinism เนี่ย หากมองว่าการกระทำทั้งหมดถูกกำหนดล่วงหน้าในลักษณะของ determinism นักปรัชญาบางคนเช่นกาเลนสตรอสันนะครับกล่าวว่าไม่มีเหตุผลใดๆที่จะให้รางวัลหรือโทษกับการกระทำใดๆเพราะทุกคนไม่ได้เลือกกระทำอะไรเลยครับแต่เป็นไปตามปัจจัยต่างๆที่กำหนดไว้ล่วงหน้านะครับ หรือว่าทาง compatibilism นะครับนักปรัชญาบางคนก็เชื่อว่า แนวคิดนี้ก็คือ คิดว่าความรับผิดชอบและการลงโทษยังคงมีความหมายอยู่ แม้ว่าโลกเนี่ยจะเป็น determinism นะ ก็มองว่าการให้รางวัลหรือ การลงโทษเนี่ยยังจำเป็นเพราะมันช่วยกำหนด พฤติกรรมในสังคมนะครับการลงโทษหรือให้รางวัลยังช่วยในการควบคุมและปรับพฤติกรรมของบุคคล ถึงแม้เขาอาจไม่ได้มีอิสระในการเลือกจริงๆก็ตามนะครับ คราวนี้มาดูในมุมมองของ มุมมองของ ทางสังคมและจิตวิทยานะครับ การควบคุมพฤติกรรมเพื่อสังคมเนี่ยในมุมมองของจิตวิทยาและสังคมศาสตร์เนี่ยการให้รางวัลและการลงโทษ ช่วยนะครับช่วยควบคุมพฤติกรรมและรักษาระเบียบในสังคมการลงโทษผู้ที่กระทำผิดและให้รางวัลแก่ผู้ที่ทำความดีนั้นมีผลกระทบเชิงพฤติกรรม และมีส่วนสำคัญในการสร้างขอบเขตของสิ่งที่สังคมยอมรับได้อันนี้ก็ มีความเห็นว่าอย่างนี้นะครับและจากการสังเกตก็มักจะเป็นอย่างนั้นด้วยว่าพอมีบทลงโทษแล้วมันก็มีความยับยั้งชั่งใจมากขึ้นหรือก็มีรางวัลแล้วก็มีแรงกำลังใจในการทำความดีนั้นมากขึ้นนะครับ การตอบแทนหรือการลงโทษเพื่อผลลัพธ์นักจิตวิทยาบางคนเสนอว่าการให้รางวัลและลงโทษเนี่ยไม่ได้จำเป็นหรอก ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของเจตจำนงเสรี แต่การสร้างแรงจูงใจและยับยั้งพฤติกรรมบางอย่างการทำเช่นนี้ช่วยให้สังคมสามารถควบคุมผลลัพธ์ที่ต้องการได้ โดยไม่ต้องอ้างถึงเจตจำนงเสรีคือเจตจำนงเสรีก็ไม่จำเป็นอะไรอ่ะถ้าคุณจะควบคุมโดย การ บังคับด้วยกฎหมายหรือการลงโทษหรือให้รางวัลกันแล้วแต่นะครับ คราวนี้มามุมมองจากระบบกฎหมายและจริยธรรมนะครับระบบกฎหมายที่มีบทบาทเชิงป้องกัน และปกป้องนะระบบกฎหมายสมัยใหม่เนี่ยบางสาขามองว่ากฎหมายมีบทบาทเพื่อปกป้องสังคมและป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นอีกนะครับ โดยการลงโทษอาชญากรในบางกรณีจึงมุ่งไปที่การกักขังเพื่อป้องกันความเสียหายต่อสังคมกักขังเลยนะครับ แล้วก็ปรับพฤติกรรมผู้กระทำผิดมากกว่าจะลงโทษเพราะสมควรถูกตำหนินะครับ มันก็ต่อมาถึงแนวคิดของการฟื้นฟูนะถ้ามองว่ามนุษย์ไม่มีเจตจำนงเสรีระบบกฎหมายที่เน้นการฟื้นฟูจะมีเหตุผลมากขึ้นนะครับ เช่นการรักษาทางจิตวิทยาและการปรับพฤติกรรมเนื่องจากว่าผู้ทำผิดเนี่ยไม่เลือกที่ทำผิดอย่างแท้จริง การฟื้นฟูเนี่ยจะช่วยให้บุคคลพัฒนาพฤติกรรมให้เข้ากับสังคมโดยไม่เน้นการลงโทษแบบสะสมแต่เป็นการสร้างประโยชน์ในระยะยาวเพราะคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า ไม่ได้เกิดมาจาก การที่มีเจตจำนงเสรีอย่างแท้จริงนะก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาสิ ด้วยวิธีไหนก็ได้อาจจะเป็น บางคนถึงขนาดคิดว่าจะ นักโทษที่แบบมีพฤติกรรมที่รุนแรงแต่ว่าไม่มีบางประเทศไม่มีกฎหมายการประหารเนี่ยก็จะอาจจะ คิดถึงการปรับสมองเพื่อให้เขาเป็นคนดีนะครับแต่ว่าก็ยังมีเรื่องของ สิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆนะฮะ ข้อสรุปก็ยัง ควรมีไหมอ่ะการให้รางวัลและการลงโทษเนี่ย ถึงแม้ว่ามุมมอง ว่าไม่มีเจตจำนงเสรีเนี่ยจะทำให้การตำหนิหรือการลงโทษตามแนวคิดดั้งเดิมนั้นดูไม่สมเหตุสมผลนะครับ แต่การให้รางวัลและการลงโทษก็ยังมีบทบาทในทางปฏิบัติเนื่องจากมีผลต่อการปรับพฤติกรรมและช่วยให้สังคมดำเนินไปได้ อย่างมีระเบียบ การมองในมุมการฟื้นฟูและการยับยั้งพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์จะเข้ากันได้ดีกับแนวคิดที่ว่าเจตจำนงเสรีเนี่ย อาจไม่มีอยู่จริงนะครับ
อืมเข้าใจแล้วครับก็คือ ในประเด็นแรกนะครับที่เรา ถกเถียงก็มีเหตุผล ให้ ทั้งสนับสนุนทั้งฝ่ายบอกที่บอกว่ามีเจตจำนงเสรีบางฝ่ายที่ก็บอกว่าไม่มีนะครับแต่พอมาถึงประเด็นเรื่องของการให้รางวัลหรือการลงโทษเนี่ย ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าก็ มันก็เป็นประเด็นที่ควรจะต้อง มีในสังคมไว้บ้างเพื่อที่จะเขาเรียกว่า ให้เห็นว่าการกระทำในปัจจุบันหรือความคิดคำพูดการกระทำของคนในสังคมปัจจุบัน จะต้องมีผลรองรับ ต่อไปนะครับ อันนั้นก็เป็นการให้เหตุผลนะครับในด้านของ รางวัลและการลงโทษนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับแน่นอนว่าเรื่องของศาสนานะครับมีความ สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าปรัชญากับศาสนาเนี่ยก็ จะ มีความเห็น แล้วก็มีหลักวิชาความรู้เนี่ย นะเป็นแนวทาง ถกเถียงกันมาโดยตลอดนะครับก็คือ free will นะครับมี ถ้าพูดถึงมุมมองศาสนาเนี่ยคิดว่า มีความหมายอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ในมุมของศาสนานี่แนวคิดเรื่องเจตจำนงเสรีหรือว่า free will เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยครับ เพราะว่ามีผลต่อแนวทางปฏิบัติของมนุษย์และความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนในแง่จริยธรรมนะครับ โดยเจตจำนงเสรีเนี่ยเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าเราสามารถเลือกทางของตนเองได้ไม่ว่าจะเป็นการทำดีทำชั่วแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องศาสนาพุทธเป็นหลักนะครับเพราะว่า โดยภาพรวมเนี่ยศาสนาใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามหรือว่าฮินดูเนี่ยก็มีแนวคิดเรื่องเจตจำนงเสรีว่ามีอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องของพุทธเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ ผมเองอาจจะค่อนข้างที่จะเข้าใจนะครับแล้วก็ได้ศึกษามาเรื่อง free will เกี่ยวกับศาสนาพุทธนะครับ ทีนี้ ถ้าในเชิงของศาสนาเนี่ย ต้องมองว่า ความคิดทางศาสนาพุทธอาจจะมีแนวทาง เรื่องเจตจำนงเสรีนี้แตกต่างไปจาก ศาสนาด้านเทวนิยมนะครับก็คือ ที่เชื่อเรื่อง สิ่งสูงสุดคือเทพเจ้านะครับศาสนาพุทธเนี่ยสอนว่ามนุษย์มีเสรี ที่จะกระทำหรือไม่กระทำนะครับแต่เสรีนั้นถูกกำหนดโดยอะไรครับกฎแห่งกรรมครับ ซึ่งหมายถึงผลของการกระทำในอดีตที่ส่งผลถึงปัจจุบัน ดังนั้นกรรมในอดีตเนี่ย สร้างเงื่อนไขบางประการในชีวิตนะครับ แต่ว่าเราก็ยังมีสิทธิ์เลือก นะครับ การมีเจตจำนงเสรีจึงสำคัญในศาสนาพุทธเพราะมันเปิดให้มนุษย์สามารถเลือก ปฏิบัติตามหลักธรรมเพื่อพัฒนาตัวเองและมุ่งสู่การพ้นทุกข์นะครับคือถ้ามองว่า เราเนี่ย ถูกกำหนดไว้แล้วเนี่ยแสดงว่า คนที่ถูกกำหนดว่า จะเป็นพระอรหันต์ก็ต้องถูกกำหนดไว้แล้วถูกไหมครับ
อืมใช่ครับ
บางคนบอกว่าเอ้า ก็บางคนมาบรรลุธรรมใน ชาตินี้แต่บางคนก็ไม่บรรลุเนี่ยมันถูกกำหนดไว้แล้วหรือเปล่าอันนั้นคือเป็น free will ที่ท่านเลือกมานานแล้วครับท่านสร้างบารมีมาเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์เพราะนั้นมันเป็นส่วนของวิบากแต่ถามว่ามันได้เลือกมาแล้วครับแต่ถ้าบอกว่าเอ๊ะ ไม่มี free will นะศาสนาพุทธก็คือ ถ้าเรานับถือศาสนาพุทธเราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยครับยังไงก็ได้สุดท้ายคุณก็ จะ หมดกิเลสไปเองเข้าพระนิพพานไปเองซึ่งมันก็ดูไม่ make sense ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย
อืมใช่
เอาว่า กฎในโลกมนุษย์เนี่ยครับ เราดูกันไม่ต้องไกลนะดูแค่โลกมนุษย์เนี่ยกฎแห่งการกระทำนะครับหรือว่าที่เขาเน้นในนี้ว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยเราจะเห็นว่าเราทำอะไรเนี่ยมักจะมีผลเอฟเฟกต์มา ไม่มากก็น้อยบางทีมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดว่า ขนาดนั้นแต่มันยังพอเห็นได้มองเห็นได้ครับ เช่นถ้าสมมุติว่าคุณอยากให้คนอื่นเนี่ยนิยมชมชอบคุณเนี่ยการที่คุณเข้าหาเขา มนุษย์ทั่วไปก็ต้องพูดเพราะๆถูกไหมครับหรือว่าอาจจะสร้างประโยชน์บางอย่างให้สิ่งของหรือช่วยเหลืองานของเขาเนี่ยก็จะเกิด เอฟเฟกต์ที่ว่าเขา รู้สึกว่า พอใจในคุณชอบในอัธยาศัยนะครับมีความรู้สึกดีๆให้ตรงกันข้ามถ้าคุณเข้าไปคุณไปด่าคุณไปทำร้ายเขาไปทำลายข้าวของเขาคุณก็ย่อมได้รับผลที่ว่า เฮ้ยเขาก็ไม่พอใจหรืออาจจะถึงขั้นทำร้ายกันครับซึ่งมันก็บ่งบอกว่าเอ๊ะ การกระทำเนี่ยมันมีผลจริงๆนะ
อืม
ยังไม่พูดถึงเรื่องของภพชาตินะครับ
อืม
มันมีผลจริงๆครับเพราะฉะนั้น ธาตุอะใน มุมมองของพุทธศาสนาครับถ้าว่ามี free will จริงไหมกลับมาตรงนี้ ต้องบอกว่า จากที่ผมศึกษามานะเรายังไม่มี free will จริงๆครับ
อืม
จนกว่าเราจะหมดกิเลสเท่านั้นแต่เพียงแต่ว่าพุทธเจ้าใช้คำว่า
อ่า
ตอนที่ตรัสรู้ธรรมใหม่ๆเนี่ย บุคคล ที่จะบรรลุธรรมเราเนี่ยต้องเป็นผู้มีธุลีในดวงตาน้อย หมายความว่าไงครับหมายความว่า คนเรามันสามารถที่จะ เลือกที่จะลดตัณหาตัวเองลงได้หรือว่าลดธุลีในดวงตานั่นแหละครับ ถึงจะสามารถที่จะ บรรลุธรรมได้นั่นแสดงว่าเราสามารถที่จะเลือกที่จะลดมันได้ครับเพราะว่าคนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นคนถ้าคนยังไม่บรรลุธรรมเหมือนกันเนี่ยแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันถูกกำหนดไว้หมดแล้วเนี่ยคนมันก็ต้องมีธุลีในดวงตาเท่าๆกันดิครับ
อืมอ่าอ่าใช่
แต่ว่าใน มุมมองพุทธก็มองว่าเอ้ยมันมีคนที่พร้อมนะกับคนที่อาจจะยังสอนยังลำบากอยู่ครับคราวนี้ถามว่าแล้วทำไมล่ะเราถึง
make sense
ไม่สามารถที่จะมี free will ได้ 100% เพราะว่า เรามีกฎอยู่กฎหนึ่งครับที่เป็นกฎที่พระพุทธเจ้าบอกว่าแม้ว่า เราจะไม่บังเกิดขึ้นก็จะมีอยู่ก็คือปฏิจจสมุปบาทครับ
อ๋อ
ซึ่งเราอยู่ภายใต้กฎนี้ตลอดแล้วกฎนี้ตัวที่สำคัญนะครับไอ้ถ้าไปเชิงลึกเนี่ยมันจะอาจเวลาไม่พอนะแต่ว่าในกฎ นี้มันมีสิ่งที่สำคัญคือในส่วนของที่เป็นการ คิดนะครับมันจะมีเรื่องของ สังขารก็คือ มันมีทั้งกายวาจาใจนะครับก็มีเรื่องของใจที่เป็นเรื่องของการคิดนะฮะซึ่งตัวที่ส่งผลโดยตรงคือตัณหาตัณหาเนี่ยส่งผลกับการคิดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะว่าตัณหามันส่งผลกับการคิด เพราะฉะนั้นถ้าคนมีกิเลสมีตัณหาเยอะๆคุณไม่มีทางที่จะคิด ได้แบบ free will 100% หรอกครับ
อืม
เหมือนที่โชเปนฮาวเออร์บอกกันแหละ คนเนี่ยสามารถที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาได้แต่ไม่สามารถปรารถนาที่จะปรารถนา สิ่งที่ตัวเองปรารถนาได้
อืม
หมายความว่าคุณก็ยังถูก อะไรหลายอย่างทั้งฮอร์โมนในร่างกายทั้งสภาพสังคมทั้งกิเลสในตัวเองเนี่ยบังคับให้ตัวเองพยายามทำ แล้วกรรมนี่ครับมันสร้างสิ่งแวดล้อมให้เรา น้อมที่จะคิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่หมดกิเลสเนี่ย เราไม่มีทางนะครับที่จะสามารถ คิดพูดทำโดยที่ มี free will 100% ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในที่ผมศึกษามาอย่างนั้นแต่ว่าเราก็สามารถพัฒนาได้ครับไม่ปฏิเสธที่พัฒนาตรงนั้นแหละครับคือ free will ของเรา คือเลือกที่จะพัฒนาตัวเองครับโดยการลดกิเลสตัณหาโดยการฝึกฝนอบรมในนั่งสมาธิประกอบคุณงามความดีรักษาศีล เจริญสมาธิภาวนาอะไรต่างๆครับอันนี้ก็เป็น ในมุมมองของศาสนาพุทธที่ผมศึกษามานะครับสำหรับพี่บนวัฒน์ว่ายังไงครับ เรื่องนี้
ก็เห็นด้วยนะครับว่า free will ก็มีมุมให้เรามองได้ทั้งสองด้านนะครับแต่ว่าด้านที่เราต้องมองแน่ๆก็คือ ทุกคำพูดการกระทำเนี่ยมันควรถ้าเอาให้ make sense มันก็ควรจะต้องมีผล ตอบรับนะครับว่า เราทำอะไรลงไปนะครับก็จะต้องมีเอฟเฟกต์กลับมาด้วยนะครับแต่ว่าในมุมมองพุทธนะครับ จริงๆก็เห็นด้วยตรงที่ สามารถมองได้ทั้ง แบบมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ในภาวะเดียวกันเพราะว่าเมื่อแยก อดีตปัจจุบันอนาคตแยกเรื่องกาลเวลาออกนะครับในอดีตที่เราทำมาในเรื่องของภพชาติแน่นอนว่าก็มีผลตรงที่ว่า สภาพแวดล้อมอุปนิสัยของเรา มีผลต่อปัจจุบัน แต่พอพูดถึงปัจจุบันไปถึงอนาคต อันนั้นก็ เป็นสิ่งที่เรา มีเหตุการณ์บางอย่างที่เราสามารถเลือกด้วยตัวเองได้เช่นกันที่จะส่งผลถึงอนาคตนะครับ ก็สำหรับประเด็นในวันนี้นะครับก็เราก็พูด3ประเด็นนะครับในเรื่องของวิเคราะห์วิจารณ์ free will นะครับนะว่าเป็นภาพลวงตาหรือไม่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับควรที่จะต้องมีการ ให้รางวัลหรือการลงโทษและในมุมมองศาสนานะครับก็ได้พูดคุยให้ความเห็น กันนะครับก็หวังว่าการถกเถียงในครั้งนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ แล้วพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปนะครับก็ฝากติดตาม Channel Podcast Philosophy นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ